สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้น 1 ตัวนะ ที่มีพี่ FC นะครับได้ขอเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิม นั่นก็คือ TGE หรือท่าฉาง Green Energy เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยนะครับใน Time Frame Month สำหรับ TGE นะครับภาพใหญ่ใน Time Frame Month เนี่ยก็กราฟอาจจะมีให้เราดูไม่เยอะนะครับ อาจจะขยาย ไปดูในส่วนของ Time Frame Week ก็ได้นะเผื่อที่จะดูจุดที่มีนัยสำคัญหรือมีรายละเอียดได้ชัดเจนกว่านะครับ สำหรับ TGE เนี่ย เข้าตลาดมานะครับช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี 2022 นะครับเมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ย ช่วงแรกนะครับราคาเนี่ยก็ไซด์เวย์ออกด้านข้างก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมา ช่วงที่ราคานะครับมีการย่อตัวลงมาเนี่ย ราคาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ1บาท20 สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี 2023 จากนั้นเนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็มีการกลับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็ช่วงที่ราคาของเขาเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ5บาท5สตางค์ช่วงประมาณเดือนมกราคมของปี 2024 ครับ จากนั้นเนี่ยณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมา เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบันเนี่ย ราคาของเขานะครับลงมาแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะจากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 57% ผมมองว่ายังไม่เยอะนะโดยส่วนตัวนะครับผมชอบให้ต่ำกว่า 70% ลงมานะ ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ2บาท34 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา2บาท34 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมก็จะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement นะครับโดยลากแบบขาลงนะแล้วก็จะใช้ high ของแท่งนี้เลยครับที่ราคา5บาท5สตางค์ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับ แล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา2บาท94 สตางค์นะครับซึ่งเป็น low แรก จะสังเกตได้ว่าแถวๆราคา2บาท94เนี่ยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะครับเนื่องจากเมื่อราคาเนี่ยลงมาชนแถวๆราคา2บาท94เนี่ยเขาก็จะมีอาการนะครับก็คือเหมือนจะเด้งกลับนะครับตรงนี้นะ ช่วงที่ราคานะครับ ของเขาเนี่ยลงมาชนแถวๆเส้นระยะตรงราคา2บาท94เนี่ย สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปเทสที่เส้นระยะ 38.2 ที่ด้านบนนะครับ1ครั้งนะแล้วก็ไม่ผ่านพอไม่ผ่านทีนี้ราคาก็ ลงมาที่เส้นระยะตรง2บาท94อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเนี่ยราคาแถวๆเส้นระยะตรง2บาท94นะครับเอาไม่อยู่เนี่ย ก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ 38.2 นะครับ พอลงมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอาการย่ำเลยนะครับแถวๆนี้ เมื่อราคาเนี่ยเอาอยู่นะครับแถวๆ2บาท14 สตางค์ตรงเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ย ราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปที่เส้นระยะ 2บาท94 ครั้งหนึ่งนะครับพอขึ้นไปชนเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนจะมีอาการย่ำนะครับ เมื่อไม่ผ่านเนี่ยทีนี้ราคาก็หลุดลงมา ราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่2บาท34 สตางค์นะครับซึ่งอยู่ระหว่างเส้นระยะตรงราคา2บาท94 กับเส้นระยะลบ 38.2 นะครับที่ราคา2บาท14 เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา2บาท34 สตางค์ณปัจจุบันเนี่ยราคานี้ น่าสนใจไหมถูกแพงยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ งบการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับว่า TGE หรือบริษัทท่าฉาง Green Energy เนี่ยเขาทำอะไรนะ ลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็ผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนโดยปัจจุบันเนี่ยก็ประกอบธุรกิจโรงไฟฟ้าชีวมวลและโรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินนะครับ สำหรับงบการเงินครับเป็นงบไตรมาส 3 ของปี 67 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,300 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 856 ล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากหนี้สินตรงนี้ก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินเนี่ยผมมองบวกนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้าน สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขา เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ รายได้รวมครับไตรมาส 3 ของปี 67เนี่ยอยู่ที่ประมาณ761 ล้านสำหรับรายได้รวมเนี่ย ปี 66 นะครับ ลดลงนะจากปี 65 เล็กน้อยนะครับตรงนี้ กำไรสุทธิครับไตรมาส 3 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ199 ล้านสำหรับกำไรสุทธิเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากกำไรสุทธิของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 5,100 ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 2,500 ล้าน ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ และมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 2,500 ล้านนะแต่เราต้องจ่ายซื้อตอนนี้นะครับที่ 5,100 ล้านผมว่าราคาณโซนปัจจุบันเนี่ย ยังคงแพงอยู่นะครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับเราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ2เท่าแล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท15 สตางค์ เราซื้อตอนนี้นะครับก็2บาท34บาท15 สตางค์อยู่โซนไหนนะครับก็ อยู่ประมาณโซนนี้นะครับอยู่ใต้เส้นระยะลบ 60.8 นะครับลงมานะ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลครับหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย น้อยไปหน่อยนะครับ มาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 26% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 10% ถ้าดูข้อมูลนะครับจาก ทั้งสตรีมมิ่งเนี่ยแล้วก็ข้อมูลจากหน้าเว็บเนี่ยถือว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 29% ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับ เรื่องของ เงินสดสุทธินะครับจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า TGE เนี่ยมีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็เรื่องของอัตราส่วนหนี้สินนะครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.3 เท่า ผมมองว่าหนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับตรงนี้ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยที่2บาท34 สตางค์เนี่ย ยังเป็นราคาที่อยู่ในโซนที่แพงอยู่นะครับ เนื่องจากจุดที่1เลยก็เรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,100 ล้านนะครับเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 2,500 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่1นะจุดที่2ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท15 สตางค์นะครับเราซื้อตอนนี้ก็2บาท34 สตางค์ ซึ่งเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับณปัจจุบันนะตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับสำหรับสายสะสมอย่างผมเนี่ยก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับณตอนนี้ สำหรับสายเทคนิคครับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท34 สตางค์ซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้ว่าราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ เหนือเส้นระยะลบ 38.2 นะครับที่ราคา2บาท14สำหรับสายเทคนิคตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะครับ ผมมองว่าแนวรับแรกควรจะเป็นตรงนี้แต่โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 นะครับเนื่องจาก ในกรอบนี้นะครับ ระหว่างเส้นระยะลบ 38.2 ลงมาเส้นระยะลบ 61.8 เนี่ย ทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้เนี่ยมันมีโอกาส 90% นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่จะมารอแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นี้มากกว่านะครับ สำหรับสายเทคนิคนะ สำหรับตอนนี้นะครับถ้าจะเข้าจริงๆนะสำหรับสายเทคนิคเนี่ย ถ้าจะเข้าแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ย ผมมองว่าถ้าเขาลงมาย่ำได้แล้วไม่หลุดนะครับถือว่า ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากถ้าย่ำได้แล้วไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับไปเส้นระยะ ตรงราคา2บาท94อีกครั้งหนึ่งซึ่งในกรอบนี้นะครับมันมีโอกาส 50% นะระหว่างเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ย ไปเส้นระยะตรงราคา2บาท94นะครับมีโอกาส 50% ก็ต้องภาวนาครับว่าถ้าจะเข้าแถวๆเส้นระยะตรงลบ 38.2 เนี่ย ก็ต้องลุ้นว่าให้เขาลงมาย่ำนะครับ แล้วไม่หลุดนะ ลงมาย่ำแล้วไม่หลุดนะครับก็มีโอกาสเจอกันแถวๆเส้นระยะตรงราคา2บาท94นะครับแต่ถ้า เขาย่ำแล้วเอาไม่อยู่นะครับมีโอกาสเจอกันนะครับที่เส้นระยะลบ 61.8 นะครับตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับโดยส่วนตัวถ้าเกิดว่าผมเป็นสายเทคนิคเนี่ยก็คงจะ มารอนะครับแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับตรงนี้ที่ราคาบาท65นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TGE หรือท่าฉาง Green Energy เช่นเดิมครับสำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำการบ้านก็ลองส่งเข้ามา ทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้อีกเช่นเดิม สำหรับการวิเคราะห์นะครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และยังไงผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับ ก็ หากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ